ในหลาย ๆ ครั้งเรามีความจำเป็นต้องเอาข้อความที่อยู่ในเซลล์อย่างเช่นชื่อกับนามสกุลเนี่ย มาเชื่อมเข้าด้วยกันเพื่อที่จะสร้างออกมาเป็นอีกเซลล์หนึ่งอย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยผมเอาตัว B5 กับ C5 เชื่อมเข้าด้วยกันเนี่ย หรือว่าการเอาข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ F ที่เป็นน้ำหนักที่เป็นกิโลเนี่ยแล้วผมต้องการแสดงเป็นแบบนี้ว่า 72 แล้วก็มี kg แล้วก็วงเล็บว่าถ้าน้ำหนักเป็นปอนด์เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ ลองมาดูนะครับว่าเทคนิคในการที่เราจะเชื่อมข้อมูลที่เป็นเซลล์เข้าด้วยกันเนี่ยเราทำยังไง อันนี้เดี๋ยวผม ลบตัวที่มีอยู่ก่อนหน้าทิ้งมาดูนะครับ หลักการก็คือถ้าเราพิมพ์ตัวเท่ากับแล้วก็มาที่ ตรงเซลล์ที่เราต้องการอย่างเช่น B5 เนี่ยแล้วเราใช้ตัวนี้นะครับตัว and แบบนี้ ตัว and แบบนี้จะเป็นการเอาข้อความมาเชื่อมเข้าด้วยกัน อย่างเช่นผมบอกว่าเอา ข้อมูลใน B5 เชื่อมกับ C5 ตรงนี้ผมก็คลิก C5 ดูนะครับ ผมก็จะได้เนี่ยอย่างเช่นคนแรกชื่อว่าต้นกล้านามสกุลคือวงซ่อนกลิ่นเนี่ย เราก็จะได้อันนี้ติดกัน ถ้าเราต้องการที่จะให้มีชื่อแล้วก็เว้นวรรค1ช่องแล้วค่อยนามสกุลเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้นะครับ เราก็บอกว่าเอาชื่อเนี่ย B5 มาเชื่อมกับตัวนี้นะครับ ตัว double quote ข้างในมี space 1 อันเนี่ยก็คือช่องว่างนั่นเอง เชื่อมกับช่องว่างเสร็จ แล้วเราก็มาเชื่อมกับ ค่าที่อยู่ในเซลล์แบบนี้กด enter ไป คราวนี้เราก็จะได้เนี่ยชื่อเว้นวรรคนามสกุลแบบนี้ หรือว่าเราจะบอกชื่อเว้นวรรคนามสกุล แล้วก็ต้องการบอกว่าเขาอยู่ในแผนกไหน เราก็ทำแบบนี้ต่อได้นะฮะ เราก็บอกว่าเชื่อมด้วย อย่างเช่น ผมบอกว่า ตรงแผนกเนี่ย ให้มีวงเล็บเปิดก่อนนะเดี๋ยวดูทีละขั้น ถ้าผมพิมพ์แบบนี้ เราก็จะได้เนี่ย ต้นกล้าวงซ่อนกลิ่นแล้วก็มีวงเล็บพอเราได้วงเล็บแบบนี้แล้วเราก็ มาเชื่อมต่อเชื่อมด้วยตัวนี้ พอเชื่อมด้วยตัวนี้เสร็จ เราก็บอกว่าเชื่อมด้วยวงเล็บปิดกด enter เห็นไหมครับ เราก็จะได้เนี่ยชื่อนามสกุลแล้วก็วงเล็บ หรือว่าตรงนี้เราบอกว่าตัวนามสกุลตัวสุดท้ายกับวงเล็บเปิดเนี่ยให้เว้นวรรค1อันแล้วก็เข้ามาแก้ พอมีนามสกุลแล้วตรงนี้เราให้เว้นวรรคแล้วก็ค่อยมีวงเล็บ แล้วก็ทำแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลอันนี้มา พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถ Copy ลงมาข้างล่างได้ นะครับ อันนี้ผมสอนเทคนิคการ Copy ให้ดูนิดหนึ่ง ถ้าเรามีข้อมูลแบบนี้เนี่ย เรามาดูตรงจุดมุมล่างขวามือนะครับ จะมีจุดสีเขียวๆเนี่ย ถ้าเราเลื่อนเมาส์มาจนเป็นรูปแบบนี้เป็นตัวบวกเนี่ย สีดำๆ เราดับเบิลคลิกตรงนี้ มันจะเป็นการ Copy เซลล์ต้นทางก็คือตรงที่อยู่ที่ G5 เนี่ยลงมาจนจบ ให้โดยอัตโนมัติ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเทคนิคการ Copy นะฮะ คราวนี้เดี๋ยวลองมาดูสักตัวอย่างหนึ่ง อย่างเช่น ผมมีตัวเลข 72 อยู่ ผมต้องการที่จะเอา 72 แล้วก็เชื่อมกับคำว่า kg เนี่ย ผมก็สามารถเขียนสูตรแบบนี้ได้นะครับ ตัวเชื่อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวอักษรเราทำได้ อย่างเช่น ผมบอกว่า 72 ตัวนี้ก็คือ F5 เนี่ย เชื่อมด้วยตัวเว้นวรรคอันหนึ่งแล้วก็ kg แบบนี้ เห็นไหมครับ ผมก็จะได้เนี่ย 72 กิโลแบบนี้ ดับเบิลคลิกมาก็เป็นการ Copy ลงมา คราวนี้หากผมต้องการวงเล็บน้ำหนักที่เป็นปอนด์เข้าไปด้วย นะครับคราวนี้มาดูน้ำหนักเป็นปอนด์เนี่ย ในนี้ผมใช้เครื่องคิดเลขคำนวณมาแล้วก็คือน้ำหนัก 1 กิโลจะเท่ากับ 2.204623 ปอนด์ นะครับงั้นผมก็สามารถที่จะ ใส่แบบนี้เข้าไปเลยก็ยังได้นะครับ ว่าคราวนี้น้ำหนักเป็นปอนด์เนี่ยผมบอกว่าคือเชื่อมด้วยตัวนี้คูณ 2.204623 แบบนี้ อันนี้จะเป็นน้ำหนักเป็นปอนด์ดูนะครับ ถ้าเราคีย์แค่นี้ กด enter ไปเราก็จะได้ค่านี้ออกมา แล้วพอเราได้แบบนี้มาเราก็จะ format ให้มันดูสวยๆ เราทำไง เราก็บอกว่าตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมีพอ 72 kg แล้วก็เว้นวรรควงเล็บ แล้วก็บอกตรงนี้ปอนด์เนี่ย แล้วก็ทำแบบนี้ นะตรงนี้เป็นค่าของปอนด์เนี่ย เราบอกว่า ตรงนี้เชื่อมด้วยวงเล็บแบบนี้ แล้วก็ค่อยเชื่อมด้วยค่าที่ได้จากสูตรตัวนี้ พอเสร็จปุ๊บเราก็เชื่อมด้วย ตัว LB สัญลักษณ์ย่อของปอนด์แล้วก็วงเล็บปิด ในเครื่องหมายคำพูดแบบนี้ enter ไป เห็นไหมครับ เราก็จะได้แบบนี้ออกมา ดับเบิลคลิกตรงนี้ Copy ลงมาได้ แต่คราวนี้หากเราต้องการแสดงหน่วยของปอนด์อันนี้เนี่ยทศนิยม 5-6 ตำแหน่งเนี่ยมากไป สมมติผมต้องการแสดงทศนิยมแค่ 1 ตำแหน่งเท่านั้น เราจะทำยังไง เราก็กลับเข้ามา edit ตรงนี้นะครับ จะดับเบิลคลิกเข้าไปเลยว่ากดฟังก์ชัน key F2 ก็ได้ ผมกดฟังก์ชัน key F2 ตรงนี้เป็นค่าของปอนด์ที่มาจากการคำนวณใช่ไหมครับ เราจะใช้ฟังก์ชันชื่อว่า text เนี่ยคลุมเข้าไปตรงนี้ เราบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้จาก F5 เนี่ยก็คือน้ำหนักที่เป็นกิโลคูณด้วย ตัวแปลง 2.204 เนี่ย พอได้แล้วนะครับ มาดูตรงนี้เราจะบอก format เป็นแบบนี้ ถ้าเราพิมพ์ 0.0 เนี่ย หมายความว่าค่าที่ได้จะเอาทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ 0.0 นี่เป็นตัวแทนของการ format ทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ตัวนี้ก็จะถูก format ให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง แล้วก็ตัวที่ format นั่นก็คือฟังก์ชันชื่อว่า text ดูนะครับผม enter เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะได้เหลือเป็น 158.7 ปอนด์ละ เดี๋ยวดูตัวอย่างอันนี้แล้วกัน 103.61 เนี่ย ถ้าผม copy ตรงนี้ลงมาจนจบ ผมจะลากแบบนี้ก็ได้แทนที่จะ double click เนี่ย เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้น้ำหนักเป็นปอนด์ อันนี้ก็คือเทคนิคในการที่เราจะใช้ตัวเชื่อมนะครับ ก็คือตัว and ตรงนี้เนี่ย เชื่อมระหว่างเซลล์ก็ได้ หรือว่าเป็นค่าคงที่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัว text ใส่เข้าไปก็ได้เอาละครับ หวังว่าคงสามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้ในงานของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ